เลยค่ะ
การแสดง เทพผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่มนุษย์เฝ้าสักการะเพื่อความสมปรารถนา ศรีเทพศูนย์รวมที่สุดแห่งพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ หลักฐานความรุ่งโรจน์ของศาสนาและความเชื่อปรากฏอยู่ณที่นี้มานานนับพันปี หลากเทพหลายยุค สลักสถิตณสถานสักการะ ด้วยศรัทธาแรงกล้าและภูมิปัญญาล้ำเลิศทุกเชิงช่าง ลุ่มแม่น้ำป่าสักจึงเป็นอาณาจักรของสิ่งมหัศจรรย์ข้ามสหัสวรรษ ที่กลายมาเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมและศิลปวัฒนธรรมที่มีคุณค่าตลอดกาลของมวลมนุษยชาติ เมืองโบราณศรีเทพ ที่นี่คือเมืองขนาดใหญ่ มีการตั้งถิ่นฐานอยู่ต่อเนื่องหลายยุคสมัยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีชุมชนอยู่อาศัยกันมาตั้งแต่ยุคเหล็กชัยภูมิที่ตั้งเอื้อให้เป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญของภูมิภาค สะท้อนให้เห็นความเชื่อมโยงและความรุ่งเรืองของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สู่ความรุ่งเรืองโดดเด่นสมัยทวารวดี และอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงอารยธรรมของโบราณ หลักฐานทางโบราณคดีและงานศิลปกรรมที่ปรากฏนี้มีรูปแบบผสมผสานศิลปะแบบอินเดียและงานช่างท้องถิ่นจนกลายเป็นรูปแบบเฉพาะของสมัยทวารวดี สะท้อนคติความเชื่อจากอินเดียทั้งศาสนาฮินดูศาสนาพุทธนิกายเถรวาทและมหายาน พื้นที่เกือบ สามพัน ไร่ของเมืองโบราณศรีเทพแบ่งเป็นเมืองในกับเมืองนอก เมืองในมีพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ ปรากฏหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี พบกระดูกมนุษย์และโครงกระดูกสุนัขสภาพสมบูรณ์ ฝังรวมกับลูกปัดหินอาเกต หินคาเนเลียน กำไลสำริด และแหวนสำริด ภายในเมืองยังมีโบราณสถานสมัยทวารวดีอายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีกระจายตัวอยู่ มีโบราณสถานที่สำคัญคือ เขาคลังใน ศาสนสถานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีมุกด้านหน้าและบันไดขึ้นด้านบน ที่แห่งนี้ยังคงมีลวดลายปูนปั้นประดับอยู่ที่ฐาน ชิ้นสำคัญคือปูนปั้นรูปคนแคระแบบที่มีหัวเป็นคน สิงห์ ช้าง ลิง และควาย อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แตกต่างจากที่พบในแหล่งวัฒนธรรมทวารวดีแหล่งอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีศาสนสถานยุคหลังในรูปแบบศิลปะเขมรบาปวนนครวัดอายุประมาณพันปีมาแล้ว ที่สำคัญได้แก่ปรางสีเทพ เป็นศาสนสถานฮินดูรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมรโบราณ ฐานปราสาทก่อด้วยศิลาแลง ตัวปราสาทก่อด้วยอิฐ ปรางสองพี่น้อง ประกอบด้วยปรางประธานองค์ใหญ่และปรางองค์เล็ก มีทับหลังสลักรูปอุมามเหสวนศิลปะเขมรสมัยบาปวนนครวัด รอบๆมีสระน้ำโบราณขนาดใหญ่เล็กอีกกว่าเจ็ดสิบแห่ง เหล่านี้ล้วนเป็นรายละเอียดที่ดึงดูดใจผู้รักในศิลปะทั้งโลก ยังมีเมืองนอก ที่สร้างขยายออกมาทางทิศตะวันออกของเมืองใน พื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ มีเนินโบราณสถาน หกสิบสี่ แห่ง สระน้ำโบราณจำนวนมาก บริเวณด้านนอกคูเมืองกำแพงเมืองโบราณนี้ สำรวจพบโบราณสถานอีกสามกลุ่มได้แก่กลุ่มปรางลือสี กลุ่มเขาคลังสระแก้ว และกลุ่มเขาคลังนอก เขาคลังนอก พุทธสถานสมัยทวารวดี ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศไทย และมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์มากที่สุดในวัฒนธรรมทวารวดี ดังจะเห็นชุดฐานบัวก่อด้วยศิลาแลง มีบันไดขึ้นลงทั้งสี่ด้าน ที่ฐานประดับอาคารจำลองงานศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดีย ส่วนยอดสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆัง มีลานประทักษิณสำหรับประกอบพิธีกรรม มีเจดีย์ขนาดเล็กตั้งอยู่ในแนวแกนทิศทั้งสี่ ซึ่งเป็นแนวคิดแบบมณฑลจักรวาลตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาแบบมหายาน แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความศรัทธาอันแรงกล้าและความมั่งคั่งของผู้คนในสมัยนั้น ทำให้เกิดสถานที่อันยิ่งใหญ่ เสมือนเป็นตัวแทนความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้า และศาสนาของเมืองศรีเทพในอดีต ส่งผ่านมาสู่ผู้คนในยุคปัจจุบัน อีกความมหัศจรรย์ของดินแดนศรีเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือเมื่อใครได้มายืนณจุดแกนกลางแล้วหันหน้าไปยังทิศตะวันตก จะมองเห็นเขาธมรัตภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปปั้นพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์สมัยทวารวดี สถิตอยู่ในถ้ำแกนเดียวกับปรางสีเทพและปรางสองพี่น้อง ซึ่งต่างหันหน้าทางทิศตะวันตกตรงมายังเขาธมรัต แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแนวคิดในการออกแบบอย่างแยบยลของคนสมัยนั้น ดินแดนแห่งศรัทธา และอารยธรรมเดิมแท้แห่งเมืองโบราณศรีเทพ ปรากฏให้เห็นโดยสมบูรณ์ด้วยโบราณสถานวัสดุและองค์ประกอบทางศิลปะที่โดดเด่นและหาได้ยาก ผ่านการบูรณะ และอนุรักษ์ตามหลักวิชาการอย่างสมบูรณ์ด้วยความระมัดระวัง เพื่อส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าโดดเด่นเป็นเลิศในระดับสากล ควรค่าแก่การสถาปนาขึ้นเป็นมรดกโลก ให้มนุษยชาติได้จดจำและภาคภูมิใจ